พามาทาวน์โฮมสามชั้นตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลังครับ เดี๋ยวพามาดูว่าเขาได้อะไรบ้างนะ ตั้งแต่ด้านหน้าเป็นช่องเก็บของแบบนี้พับออกมาเป็นที่นั่งก็ได้นะ เข้ามาด้านในพื้นที่โล่งแล้วก็โปร่งมากๆนะครับ ไอเจนพัฒนาการตอบโจทย์ตั้งแต่ด้านล่างที่เป็นโซน living กว้างๆ เป็นมุมโต๊ะทานข้าว พื้นที่หลังบ้านเป็นลานซักล้างกว้างๆได้ และตรงนี้คือมุมเคาน์เตอร์ครัวที่เขาบิวมาให้ ใครจะกั้นประตูเปิดปิดเนี่ยเพื่อให้ครัวเป็นสัดส่วน กันกลิ่นเข้าห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้ยังเชื่อมมายังห้องน้ำด้านล่างอีกหนึ่งห้องด้วยครับ ฟังก์ชันครบที่นี่ สี่ ห้องน้ำ สาม ห้องนอน หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ก่อนขึ้นบันไดจะเจอกับเคาน์เตอร์ทีวีแบบนี้ พร้อมช่องเก็บของใช้ทุกฟังก์ชันได้ครบมากๆ ขึ้นบันไดไปที่นี่ยังคงให้ความสำคัญกับแสงแล้วก็ลมนะครับ เขามีระบบ Smart Air Flow ให้ลม flow แต่ชั้นล่างระบายไปจนถึงชั้นบนด้วย และไฮไลท์ของโครงการที่ไม่เหมือนใครครับ ครั้งแรกกับ U Space ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ ห้องใหญ่ระเบียงกว้าง แบบนี้จะเป็นห้องทำงานก็ได้ เห็นไหมว่าเปิดออกไปรับลมแบบ Open Air หรือจะปิดเพื่อเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆก็ได้ครับ โปร่งโล่งตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แน่นอนนะ ต่อมามาชม สาม ห้องนอน สาม ห้องนอนของเขาเนี่ยอยู่ที่ชั้น สอง หนึ่ง ห้อง และนับเป็น Master Bedroom ทั้ง สาม ห้องทุกคน เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวครบมากๆเลยกับการที่อยู่ที่นี่นะครับ คิดดูว่าอยู่กันได้เป็นครอบครัวใหญ่เลย สี่ คน หก คน แปด คนได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปชมชั้น สาม กันต่อนะครับ ซึ่งชั้น สาม เขาสูงถึง สาม เมตร ข้อดีเลยคือมีพื้นที่ชั้นลอยครับ ตรงนี้จะเป็นมุมอเนกประสงค์หรือจะทำเป็นมุมหิ้งพระก็ได้นะครับ และยังมีอีก สอง ห้องนอน Master Bedroom ที่วางเตียงขนาดใหญ่ บิวตู้เสื้อผ้า มุมทำงานรวมถึงห้องน้ำได้ทั้งสองห้องเลยนะครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือ ระบบรักษาความปลอดภัย เขามี Smart Safety ทุกคนตั้งแต่ ซี ซี ที วี ระบบแจ้งเตือนสัญญาณเนี่ยเมื่อมีใครต้องสงสัยมาเปิดปิดหน้าต่างของเรานะครับ หรือระบบ Smart Station เชื่อมสัญญาณทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆ สั่งการด้วยเสียงตอบโจทย์มากครับ และปิดท้ายห้องนอนด้านหน้าของเรากั้นเป็นมุม Walk-in Closet กว้างๆ ที่เชื่อมมายังห้องน้ำหลายคนชอบแน่นอนนะครับ อาบน้ำแต่งตัวได้ง่ายๆ สบายๆเลย ที่นี่ทาวน์โฮมสามชั้นที่มาพร้อมกับสวนพักผ่อน คลับเฮาส์สองชั้นตั้งแต่สระว่ายน้ำ ฟิตเนส มุม Co-working Space ไอเจนพัฒนาการครับ